ช่วงนี้งานเยอะมากคอนเสิร์ตทุกวันเลย
ก็มีครับพอมีบ้างครับ ดีใจครับขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนครับ
แสดงเราไม่มีแผนเรื่องคิดเรื่องการตัดผมเลย
ไม่ครับก็น่าจะไว้แบบนี้แหละครับ ไม่ถึงกับปลอมแปลงหรอกครับ แต่เขาสร้างเฟซมาใช้ชื่อเรา เอาไปคอมเมนต์ไปด่าคนเนี่ยครับแล้วก็ไปโปรโมทเว็บพนัน
ช่วงนี้งานเยอะมากคอนเสิร์ตทุกวันเลย
ก็มีครับพอมีบ้างครับ
โอ้มีบ้างเหรอ
ครับผม
จริงๆเราทำงานหนักไหมช่วงนี้
ไม่ครับงานผมไม่ได้เป็นงานหนักครับ ก็เป็นงานทั่วๆไปแบบธรรมดานี่แหละครับ
เห็นว่าไปขึ้นที่ไหนก็คือแฟนๆก็ตามไปให้กำลังใจเฮฮากันเต็มไปหมดเลย
ก็มีอยู่ครับ
เรารู้สึกไงบ้างที่แฟนๆแบบว่าไปคอยยืนคอยให้กำลังใจเราหน้าเวทีทุกครั้งเลยทุกงานที่เราไป
ก็ ดีใจครับขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนครับ
รู้สึกประทับใจไหมที่เขาแบบคอย support เราตลอด
รู้สึกดีใจครับ ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวนี้แฟนคลับเริ่มชมว่าพี่ปุ้ยหล่อแล้วบางคนยุให้เราตัดผมเราเป็นยังไงบ้างพี่ปุ้ย เราแบบ <laughs> กระแสนี้
ไม่ หรอกครับเขาก็คอมเมนต์มันก็มีทั้งให้กำลังใจแล้วก็ทั้ง ไม่ให้กำลังใจครับครับ ทุกอย่างมีสองด้านครับ
ทุกอย่างมีสองด้าน
ครับผม
แต่ส่วนตัวเราก็ไม่ได้แบบว่าจะเอาคอมเมนต์มาเป็นหลักกับเราใช่ไหมคะ
ก็อ่านครับ แต่ก็เข้าใจครับ เข้าใจครับ
แต่แสดงเราไม่มีแผนเรื่องคิดเรื่องการตัดผมเลย
ไม่ครับก็น่าจะไว้แบบนี้แหละครับ
ไว้แบบนี้แหละเพราะมันเป็นแบบสไตล์เราตั้งแต่แรก
ครับ ครับผม
ปุ้ยเหมือนเคยพูดอยู่ในรายการหนึ่งว่า อะไรนะเขาบอกว่า มีศัลยกรรมจะให้พี่ปุ้ยทำด้วยอีกพี่ปุ้ยยังไม่ทำเลย
มีครับแต่ก่อนเมื่อหลายปีก่อนก็เคยมีแบบ อันนี้ก็มีติดต่อมาอยู่ครับก็
ยังมีเหรอคะ
มีครับ
แล้วพี่ปุ้ยเป็นคนปฏิเสธเขาไปเองไหมหรือว่ายังไง
ไม่ได้ปฏิเสธครับ แต่บอกว่ายังไม่พร้อมยังไม่ได้อยากทำอะไรตอนนี้ครับครับผม
ก็คือเราก็ไม่ได้มีแผนเรื่องนี้เลยไว้อยู่แล้ว
ยังไม่อยากทำครับ
ตอนนี้คือเราโฟกัสแต่แบบเรื่องการทำงานผลงานเพลงของเราอย่างเดียว
ใช่ครับอยากทำเพลงอะไรเงี้ยครับ
เห็นว่าล่าสุดก็จะมีปล่อยเพลงใหม่มาหลายคนอยากรู้มากว่าเป็นเพลงอะไรครับพี่ปุ้ย
อ๋อตอนนี้เลื่อนไปแล้วครับ
เลื่อนแล้ว
จริงๆเพลงใหม่จะปล่อยวันที่28เดือนมีนาครับ ก็เลื่อนออกไปก่อนครับตอนนี้ครับยังไม่ปล่อยใช่ครับ
ขอเลื่อนออกไปก่อน เพลงก็คือไม่สามารถแง้มได้เลยใช่ไหมพี่ปุ้ยว่าแบบเพลงจะเป็นแบบแนวไหนแบบแนวเต้นหรือว่าแนวแบบ
ยัง
ยังไง
<laughs> ยังบอกไม่ได้ครับยังไม่กล้าใช่ครับ
ยังบอกไม่ได้เพราะว่าเราอยากเซอร์ไพรส์ทีเดียว
<laughs> ครับเดี๋ยวค่อยแจ้งอีกทีนะครับ
ปุ้ยแล้วก็มีล่าสุดเราเพิ่งออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวโซเชียล
ครับ
ว่ามีคนแบบปลอมแปลงเราเฟซเราใช่ไหม
ไม่ถึงกับปลอมแปลงหรอกครับแต่เขาสร้างเฟซมาใช้ชื่อเรา เอาไปคอมเมนต์ไปด่าคนเนี่ยครับแล้วก็ไปโปรโมทเว็บพนันครับก็เลยออกมาพูดว่าผมเล่นเฟซเดียวนะครับอย่างเงี้ยครับ
เราไปเจอเองกับตัวไหมคะหรือ
มีคนส่งให้ดูแล้วก็เจอเองบ้างครับ
คือเห็นมานานแล้วยังคะพี่ปุ้ย
ไม่เพิ่งมาไม่กี่วันนี้แหละครับ
เพิ่งมีช่วงหลังนี้
ใช่ครับเพิ่งมีมา 2-3 วันนี้แหละครับ
พอเรา เห็นว่าแบบว่าเขาต้องเอาแบบเอาเราไปโปรโมท เรารู้สึกยังไงอะพี่ปุ้ย
ก็มันก็เป็นปกติครับของ คนมิจฉาชีพอะครับเขาฉวยโอกาสอยู่แล้วครับ ครับผม
เราอยากแบบบอกอะไรเขาไหมแบบว่าทำไมเขาต้องมาทำกับเราแบบนี้คือเราก็ทำงานของเราอยู่ดี
ไม่หรอกครับ บอกไปเขาก็ไม่ปรับตัวหรอกครับเพราะมิจฉาชีพยังไงเขามิจฉาชีพอยู่งั้นแหละครับ
ๆแล้วเราจะมีการแบบดำเนินคดีหรืออะไรบ้างไหมคะในเรื่องนี้
ไม่ครับก็จะลองดูก่อนถ้ามันหนักขึ้นก็อาจจะดำเนินคดีครับแต่ถ้าเขาหยุดแล้วก็เขาลบไปก็ไม่ทำอะไรครับ
แสดงว่าการที่พี่ปุ้ยออกมาพูดเนี่ยคือเหมือนเป็นการเตือนแล้ว
ใช่ครับก็ฝากติดตามวง L.กฮ. ด้วยนะครับติดตามพวกเราได้ ใน YouTube ครับในช่องของ TMG Record ที่นี่ที่เดียวเลยครับ